แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะคุณหมอป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ค่ะแผ่นแปะคุมกำเนิดนี่ก็หลักการเหมือนยาคุมกำเนิดชนิด2ตัวนะคะนั่นคือนะคะก็แปะ1แผ่น นาน1สัปดาห์ นะคะ
อืม
ก็ออกแปะแผ่น แปะใช่ค่ะเสร็จแล้วแปะแผ่นที่2แปะแผ่นที่3เสร็จแล้วก็เว้นไว้1แผ่นก็จะมีประจำเดือนมานะคะจริงๆแล้วคุมกำเนิดได้
ค่ะ ค่ะ อืม
99% เหมือนกับ ยาคุมนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าไม่มีข้อห้าม นะคะเช่นว่า เราแผ่นแปะบางคนมีผื่นผิวหนังแปะแล้วแพ้อันนี้ก็จะมีข้อห้าม
อ๋อแพ้ค่ะค่ะ
ข้อดีคือไม่คลื่นไส้อาเจียนเพราะไม่ต้องกิน
อืม
แต่ข้อเสียบางคนแปะแล้วมันโผล่มาจากกางเกงเอวต่ำอะไรเงี้ยแปะสะโพก
<chuckles> ค่ะ
เขาก็ไม่ชอบก็อันนี้ก็เรียกว่าคุมกำเนิดได้ดีนะคะแต่ว่าจะต้องนะคะแล้วแต่ความชอบในการคุมกำเนิด
อืม
รักคืออะไร